สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มารวม 3 หน่วยในงวดของวันที่ 2 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ 2568 วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์ด้วยนะคะ ของเมื่อวานนี้หลุดนะคะพี่ๆน้องแอดเลยไม่ได้สรุปให้รับชมนะคะ เมื่อวานนี้ไม่มาเนาะของวันนี้นะคะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆเป็นสูตรแก้มือนะคะ เมื่อวานนี้ไม่มานะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ฝากคำเตือนนะคะ เช่นเคย แนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ มีเข้านะคะ มีหลุดปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ3หน่วย น้องแอดได้เด่นที่6นะคะพี่ๆปากกาก็ ได้เด่นที่6เด่นที่6แล้วก็8ส่วนท่านใดจะวิ่งจะรูดวันนี้เน้นไปที่6นะคะพี่ๆเน้น6นะคะฮานอยวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆอย่างน้อยก็มาตัวเด่นตัวรูดเนาะ วิ่งรูดเม็ดเดียว6นะคะพี่ๆวันนี้ ท่านใดชอบนะคะ แล้วค่อยตามเนาะก็ลองเปรียบเทียบนะคะพี่ๆตัวเลขกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะ ถ้าตรงกันกับอาจารย์ท่านอื่นแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคเนาะ กระโดดข้ามตัวไหนเนาะกระโดดข้าม66นะคะพี่ๆขออภัย66น้องแอดขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะคะ ในตารางวันนี้มี6มี8มี4มี9มี5นะคะ แล้วก็มี2 0ก็ไม่แน่นะคะพี่ๆวันนี้0ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่0เขาชอบมานะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะพี่ๆตัวเน้นน้องแอดเน้นวันนี้เน้นไปที่68 68 62นะคะ68 62 68 62นะคะแล้วก็60 68 62 60 69 นะคะพี่ๆวันนี้เนาะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งขออภัยนะคะ 65 นะคะพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม3นอยในงวดของวันที่2นะคะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันในชุดสรุปอีกทีนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ